สงครามเวียดนามปี 1968 ผมได้ยินว่าคุณทำงานได้ดีมาก คุณเบรเกอร์ มึงไปไกลเลย ไอชาติหมาเอ้ยภารกิจต่อไปจะเป็นไงนะ เมื่อ3 วันก่อน ทีมกรีนเบเร่หายตัวไปในป่านั่น เราจะลงจอดในหุบเขาตรงนี้ ได้เวลาแล้วค้นหาคนที่เหลือ ฉันไม่รู้คุณส่งเรามาเพื่อค้นหาอะไรจริงๆ เราไม่สามารถดำเนินภารกิจต่อไปได้ ตอนนี้เราเหลือ2 คนแล้ว ท่านอยากโทรไปหาแม่ ท่านจะกลับบ้าน ท่านเจอแค่อะไรแปลกๆไม่รู้ว่าคนนกนะเราจะออกไปพร้อมรอดชีวิตชาวรัสเซียคนหนึ่ง ฉันทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงฉันจะบอกคุณนะ ตั้งแต่เข้าประเด็นนั้น เราถูกจู่โจมโดยสารก่อนประวัติศาสตร์ เราต้องการข้อมูลในด่วนเลย และนั่นไม่ใช่ตัวเลือกเลย ภารกิจของฉันคือ พาทุกคนกลับบ้าน ฉันจะสู้กับสัตว์พวกนั้น ฉันจะหาพวกเขาให้เจอ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ตาม มามา
เขามีชีวิตได้อีก1 ชั่วโมงแล้วก็จะตาย
ทุกคน เริ่มได้ คุณหยุดกรีดไม่งั้นเราตาย
สงครามพันธุ์จูราสสิค
เราพูดถึงเสียงกรีดร้องและการตายนะ